รู้จักยืดหยุ่นในการแก้ปัญหาข้อคิดนี้นะคะ ครูได้จากคุณเจฟเบโซนะคะ ผู้ก่อตั้งอเมซอนนั่นเอง เขาบอกว่าเวลาเราเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ให้เรานะคะ มีการยืดหยุ่นบ้าง ไม่ใช่แบบว่าดันทุรังนะ อยากจะทำวิธีนี้ก็ต้องวิธีนี้ค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะกว่าเราจะไปถึงสมมติว่าเรามีหมุดเป็นเส้นชัยของเราความสำเร็จของเราค่ะ คุณอย่าลืมว่ามันมีหลายวิธีนะที่เราจะไปถึงอาจจะเป็นเหมือนเวลาคุณปักหมุดว่าคุณจะไปเชียงใหม่อย่างเงี้ย คุณจะนั่งเรือไป คุณจะนั่งรถไป คุณจะนั่งเครื่องบินไป คือมันมีหลายวิธีอะที่มันจะไปถึงเชียงใหม่เหมือนกัน ดังนั้นเวลาที่เราเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่เราอย่าเพิ่งตัดสินแล้วก็ให้เรามีความยืดหยุ่นมากพอที่จะแบบว่าเปิดใจอะบางคนอย่างเงี้ยคุณสมมติคุณทำงานกับทีม แล้วคุณก็แบบจะเอาแต่สิ่งที่คุณคิดอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยไม่ฟังคนอื่นด้วยแบบเนี้ย อันนี้คือคนที่ไม่ยืดหยุ่นและเนี่ยนะคะ กับอีกอย่างหนึ่งนะไอ้เรื่องแบบเนี้ยมันสามารถที่จะใช้ในการทำงานได้ เพราะว่าสมมุติเวลาเราทำงานอะเราก็ต้องเจอปัญหาเราต้องเจอแบบอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามัวแต่แบบไม่ยืดหยุ่นแล้วทำวิธีเดิมตลอดเวลา โดยที่ผลลัพธ์ก็ยังเหมือนเดิม อันนี้ครูว่าคุณอาจจะเริ่มเป็นคนที่มี fixed mindset แล้วค่ะ ถ้าคุณอยากเป็นคนที่แก้ปัญหาได้ดีนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จนะ คุณก็แค่เปลี่ยนเส้นทางเปลี่ยนวิธีการไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าคุณเนี่ยจะสำเร็จค่ะ อย่างคุณโทมัสอาวาเอดิสันเนี่ยเขาประดิษฐ์หลอดไฟกว่าจะได้หลอดไฟเนี่ยเขาประดิษฐ์มาหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นอันนะหนึ่งหมื่นชิ้นนะคุณ คือเขาแล้วเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าเนี่ยมันก็คือแค่หนึ่งหมื่นวิธีที่มันยังใช้ไม่ได้ผลเท่านั้น แต่เขามองว่าหลายหลายครั้งเนี่ยค่ะ มันเกิดจากความยืดหยุ่นของเขานะคะ ที่จะลงมือทำในหลาย ๆ วิธีนะคะ จนถึงความสำเร็จนั่นเองค่ะ ถ้าคุณสนใจอาหารสมอง สอง นาทีนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครูได้ที่เพจ Passion to Win นะคะ